มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อ ตำแบบบ้านๆ เนาะ แซ่บๆ แบบบ้านๆ เด้อจ้า มีผักกับเพียบเลยเด้อ หมากถั่วพูหน่วยบักใหญ่ๆ มีถั่วไฮให้กับพร้อม แล้วก็มีผักกาดพร้อมเด้อ กาดซ้อม โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายแตก พาข้าวเพิ่นก็งามงาม โอ้ย กลืนน้ำลาย มา มา มากินนำกันพี่น้อง ตำใส่กับปูนา ปูนา ปูแดงนะ แซ่บแซ่บ ใส่ปลาแดกแซ่บของข้อยหั้นแหละ ที่ว่าข้อยมานำเสนอนะ ปลาแดกแซ่บรสเด่นนั่นเองเนาะ ปลาแดกของคนลาวหั้นแหละเนาะ เจ้าของแบรนด์เพิ่นเอาให้มากินหลายๆ เนาะ ก็เลยว่าได้มาตำแซ่บๆ กินมื้อนี้ โอ้ย มา มา มากินนำกัน มากินนำกันเนาะ บ่เว้าหลายยายห่าง ผักกับแกล้มนี่ก็ผักบ้านเฮา สวนเฮาเองนี่ล่ะเด้อ พี่น้องเอ้ย แซ่บ ยัมมี่เนาะ พาพายาสลัด ผักกับแกล้มก็เพียบเลย ผู้ใดมักกินได้ผักเน่า ผักเหม็น ผักคะนี่เด้ กับตำบักหุ่ง รีวิว รีวิวซื่อๆ เนาะ เดี๋ยวจะกินหลังไมค์เด้อจ้า หลังกล้องเด้อจ้า ผักขะแยงอีหยังก็มี ผักหยังก็มี โอ้ ผักขะแยง ผักแพว